กำลังลุ้นเจ้ากอบลินตัวนี้ค่ะทุกคน ดูสิคะเขากำลังประมูลกันอยู่ค่ะ ดูเหมือนว่าตลาดตอนนี้ราคากำลังลงนะคะ สัตว์เลี้ยงราคาไม่แพงเลยค่ะ นี่นะคะเจ้ากอบลินนะคะโดนประมูลไปแล้วนะคะในราคา 31 billion เท่านั้นค่ะ แต่ต้องบอกนะคะว่าเขาเริ่มต้นกันอยู่ที่ 1 billion เท่านั้นค่ะ นี่ ทุกคนว่าเราจะได้เจ้ากอบลินมาเป็นของเราไหมคะ <laughs> แต่ดูตลาดที่นี่ก็คึกคักน่าดูเลยค่ะ วันนี้นะคะเรามาตามหาน้อง Balloon สีส้มค่ะทุกคน ซึ่งราคาที่เราตั้งไว้นะคะ ก็ไม่น่าเกิน 150 billion ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ราคาสวิงนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะ ซึ่งเราเองนะคะก็ตามหาจากในตลาดมาแบบค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกันนะคะสำหรับน้อง Balloon นะ ก็เดี๋ยวรอตลาดขึ้นอีกหน่อยนะคะ แล้วค่อยเอาไปขายค่ะ มาดูซิว่าเขาจะประมูลเจ้ากอบลินราคาอยู่ที่เท่าไหร่ โอเค เห็นตลาดลงแบบนี้แล้วก็ชื่นใจขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยราคาขึ้นแบบบ้าคลั่งมากเลยค่ะ โอเค เฮ้ยจบไปที่ 28.5 หรอ โอ้ ราคาดีมาก สุดยอดเลยนะคะ ดูเหมือนว่าที่นี่น่าจะเริ่มกลับมาปกติแล้วไปเดี๋ยวเราจะไปตามหาเจ้า Balloon กันอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ ไหนดูซิที่นี่เขามีเจ้า Balloon หรือเปล่า อุ้ยโอ้ Titanic Dominus Astra ราคา 5.7 billion ค่ะทุกคน สุดยอดมาก น่าซื้อสุดๆ โห เจ้าไททานิคโฮโลแกรมก็ 5.2 trillion ค่ะทุกคน น่าซื้อสุดๆไปเลย เฮ้ยทุกคนเราเจอไททานิกปลอมอีกแล้วค่ะ นี่ไงคะ เจ้าฮิวลักกี้ค่ะ ตั้งราคามาได้ยังไงตั้ง3 trillion เนี่ย ไททานิกปลอมนะคะทุกคนต้องคอยระวังนะคะ หลังจากที่เราทำคลิปครั้งที่แล้วไปนะ น่าจะไม่มีใครถูกหลอกแล้วเนาะ ตรงนี้ดูคุ้นๆนะคะ น่าจะใช่ที่เดิมเลยเนี่ย โอ้ แสดงว่ามีคนขายเขาไม่ค่อยเยอะเหมือนกันนะ โอ้โห นี่ค่ะเจออีกบูธหนึ่งนะคะ ขายอยู่ที่ 125 billion ค่ะทุกคน โห ราคาดีเหมือนกันนะคะ น่าจะดีที่สุดตั้งแต่เราหามาแล้วหรือเปล่า เจ้าของร้านยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ มาลองทักทายเขาดูนะคะ ต่อสัก 120 billion เป็นไง เขาเหมือนเฝ้าบูธเฉยๆนะคะ น่าจะไม่ได้อยู่ แต่ว่าเจ้า Balloon ตัวนี้ก็ราคาดีที่สุดเท่าที่เราเจอมาแล้วนะคะ เอาล่ะค่ะทุกคนเราจะมาซื้อเขากันนะคะ มาซื้อกันเลย นี่นะคะ 125 billion นะ ซื้อเลยนะคะ เรียบร้อย ว้าว ได้มาแล้วค่ะทุกคน นี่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 ขออวดหน่อยนะ นี่เลยนะคะ โว้มาแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ เจ้า Orange Balloon นะคะ น้อง Balloon สีส้มนั่นเอง มาแล้วนะคะนี่ น่ารักสุดๆไปเลยใช่ไหม น่ารักมากเลยค่ะ สุดยอด <laughs> คือเราตั้งใจจะซื้อมาเพื่อเก็บไว้ใน Pet Collection เท่านั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีจังหวะดีๆเนี่ยเราก็จะไปขายคืนค่ะทุกคน นี่มันน่ารักมากๆเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ โอเคไหนขอรวมทีมน้องบอลลูนนิดนึงแล้วกันนะ นี่เลยค่ะ เย่ในที่สุดนะคะ เราก็มีน้องบอลลูนตัวใหญ่ทั้งหมด 6 ตัวแล้วค่ะทุกคน ครบทั้ง 6 ตัวเลยค่ะ เย้ ที่ขาดไปน่าจะมีน้องบอลลูนสีขาวนะ แล้วก็มีเจ้า Blue Balloon Cat นะคะ แต่ว่าตัวที่ราคาดีๆเนี่ยมาอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วนะทั้ง 6 ตัวนะคะ ชอบมากเลยนะคะ นี่เป็นไงล่ะ ซึ่ง gem ที่เราได้มาทั้งหมดในการซื้อเจ้าบอลลูนในครั้งนี้นะคะ ก็เป็น gem ที่ได้จากอีเวนต์ diamond คูณ 2 เท่านั่นเองค่ะ นี่มีคนถามซื้อแล้ว ซื้อมาแป๊บเดียวมีคนถามซื้อแล้วเหรอ แต่ตอนนี้นะคะมีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นนะคะทุกคน เพราะว่าเราคิดว่าอัปเดตรอบหน้านะคะ gem คูณ 2 เนี่ยน่าจะหายไปด้วยนะคะ น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่านอกจากที่อีเวนต์ gem จะหายไป ก็มีเรื่องน่าตื่นเต้นให้เราติดตามด้วยค่ะ มันคืออะไรรู้ไหมคะ นี่เลยค่ะ เราจะเอาให้ดูนะคะ เราไปหาข้อมูลอัปเดตรอบหน้ามาเนี่ย ซึ่งรอบนี้นะคะ นอกจากที่เราจะ spoil อัปเดตครั้งที่แล้วไปเรียบร้อยแล้วนั้นนะคะ ที่บอกว่าจะมี Dog World ค่ะสำหรับทาสแมวอย่างคุณเพสตันนะคะ ก็ไม่นิ่งนอนใจค่ะ เขาปล่อยภาพที่เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่นะคะ เป็นเซตบอลลูนนะคะ ทุกคนออกมาเพิ่มถึง 4 ตัวด้วยกันนะคะ เพื่อจะได้ไม่ให้ทาสแมวเสียใจนั่นเองค่ะ และ 4 ตัวที่เราว่านะคะ มันก็น่ารักมากๆเลยค่ะ มีความแปลกด้วยนะคะ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็ตกใจเหมือนกันนะว่าทำไมถึงออกสีนี้มาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยดีกว่านะว่ามีสีอะไรบ้างค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่น่ารักไหมคะ เป็นเจ้าบอลลูน colorful ค่ะทุกคน มีหูสีหนึ่งมีตัวสีหนึ่งมีก็มีขาอีกสีหนึ่งด้วยนะคะ น่ารักมากนะคะ และตัวข้างๆกันค่ะทุกคน หลายคนก็คงแปลกใจนะคะว่ามันคืออะไร แต่ว่าที่เราดูมานะคะ เจ้าบอลลูนตัวนี้นะคะ นั่นก็คือเจ้าบีนนั่นเองค่ะ น้อง Bean Cat ของเรานะคะ มันคือ Mexico Bean นะคะ ถ้าใครเคยทานเนี่ย มันจะเป็นเหมือนถั่วที่อยู่ในน้ำซอสนะคะ ซึ่งเขาก็ทำมาจนได้ค่ะ ไม่คิดว่าเขาจะทำสีนี้มานะคะ ไม่แน่ใจว่าอะไรเป็น inspire ของเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ และตัวต่อไปนะคะ ซึ่งก็น่าสนใจมากเลยนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็ไม่คิดนะคะว่าจะมีเจ้าบอลลูนตัวสีม่วงค่ะ และเขาก็มาแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ และก็ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเจ้าบอลลูนสีดำนั่นเองค่ะ นี่เลยนะ เขาบอกว่าตัวสีขาวแพงมากแล้วนะ คิดว่าตัวสีนี้ก็ยิ่งจะแพงมากยิ่งกว่านะคะสัตว์เลี้ยงบอลลูนตัวใหม่ที่มานะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาจะมาในรูปแบบไหน อาจจะมาในรูปแบบตุ๊กตาก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงเกาะไหล่เหมือนเจ้าบอลลูนสีชมพูหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ไว้เดี๋ยวรอดูอัปเดตคืนนี้แล้วกันนะคะ โอ้ ทุกคนเราเห็นเจ้าบอลลูน cat ตัวสีทองตัวนี้ น่ารักมากเลยอ่ะ อยากได้อ่ะทุกคน ซื้อสีทองไปอีกสักตัวดีไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ